เร็วๆ แม่มุนเนี่ยแม่มุนที่มาส่งมือใดแม่มุนที่มา
โอ้คุ้มกว่าบ้านแต่เหิงพุ่น
เอาลูกเอาเร็ว
มื้อนี้มาที่เติ้งการยาง นี่ลูกชายจมยางเอาตัวนี้ไปก่อนลูก นะ
เออ
ขนเอาเลยม่วนนี่เดี๋ยวรีวิวก่อนบาดนี้
ขอบคุณค่ะ
เติ้งการยางครับ นี่ทีมงาน อาบอยู่ด้วยน้ำนี่เห็นดำๆแนวนี้ <laughs> การบริการเรามีเครน ยก ตรวจสอบตรวจเช็คช่วงล่าง อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ช่างหรือโจรนี่
โจรครับช่วงเป็นโจรก่อน
บ้า <laughs> ช่างฝีมือครับช่างเฮ็ดได้ซุแนว นี่ผู้จัดการใหญ่ เสี่ยเติ้ง มีเครื่องกลึง พี่น้องบ่ต้องห่วงครับทันสมัย เฮาบ่ได้เปลี่ยนแต่ยางเลยครับตอนนี้เฮามีช่างประจำ หลายอย่าง ต่อรถ ยก เฮ็ดเองทีมงานเฮาบ่ต้องห่วง
ทำ ยางไปเอาเครื่องจักร
นี่
ขึ้นเงินแดง
ยางเฮาหลาย หลายรุ่นครับอยากจะได้แบบใด มาหม่องนี้บ่ต้องห่วงครับอยู่ตรงข้ามหนองโป่งเป้า เริ่มเรียนโพไซวิทยาคารมาหน่อยหนึ่ง เรื่องการยางลูกค้าหลายครับ มาโหลดการบริการยอดเยี่ยม นี่เจ๊ใหญ่เฮาบางมื้อไปโต๊ะจีน โต๊ะจีนก็ไป ระบบลมกับไนโตรเจนครับ ใช้ระบบลมไนโตรเจน มาตรฐานครับ ถือว่าเป็น ร้านที่พี่น้องไว้วางใจติดทางใหญ่ ไปง่ายมาสะดวก นะเลยโรงเรียนโพไซมานิดนึงครับ ตรงข้ามหนองโป่งเป่า บริการรถยกตลอด 24 ชั่วโมง นี่ครับบริการรถยกตลอด 24 ชั่วโมง เบอร์โทรกับ 089 284 0280 089 284 0280 บริการตลอด 24 ชั่วโมงครับเติ้งการยาง